เวลาเราเป็นตาแดงปกติทุกวันนี้ก็จะใช้ปัสสาวะใหม่หยอดอยู่แล้ว แต่ว่า เวลาเป็นตาแดงอะค่ะถ้าใช้ปัสสาวะใหม่หยอด มันเหมือนไม่ได้หยอดอะค่ะก็เลยใช้ปัสสาวะเก่า ทีนี้มันก็แสบแสบมากแต่มันก็หายใช้เวลารักษาเท่ากับ ยาที่หมอให้ค่ะ ก็จะถามว่า มันเป็นอันตรายไหมกับการที่เราใช้ของปัสสาวะเก่าหยอดตา สอบถามเรื่องการแดงบ่อยอะค่ะ แล้วก็ไปหาหมอหมอบอกว่าต้อลม เมื่อก่อนก็จะไปหาหมอทีนึงก็อย่างน้อยก็ตอนแรกไปใหม่ๆก็300 400 600หลังๆนี่หมอคิด900อะค่ะก็จะให้ยากินกับยาหยอดมา ใช้ครั้งหนึ่งก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะทีนี้เป็นบ่อยแล้วหลังจากมาเจอท่านอาจารย์ก็เลย ไม่ได้ไปหาหมอแหละ ทีนี้ คือแนวทางที่ท่านอาจารย์สอนก็คือให้ใช้ปัสสาวะใหม่หยอด แต่ว่าเวลาเราเป็นตาแดงปกติทุกวันนี้ก็จะใช้ปัสสาวะใหม่หยอดอยู่แล้วแต่ว่า เวลาเป็นตาแดงอะค่ะถ้าใช้ปัสสาวะใหม่หยอด มันเหมือนไม่ได้หยอดอะค่ะก็เลยใช้ปัสสาวะเก่า ทีนี้มันก็แสบแสบมากแต่มันก็หายใช้เวลารักษาเท่ากับ ยาที่หมอให้ค่ะ ก็จะถามว่า มันเป็นอันตรายไหมกับการที่เราใช้ของปัสสาวะเก่าหยอดตา
ค่ะก็คือพอดีก้อยฟังคุณแม่ตาไม่ทันแต่ขออนุญาตทวนคำถามนะคะก็คือคุณแม่ตามีปัญหาเกี่ยวกับระบบสายตาใช่ไหมคะก็คือตาแห้งอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ไปหาคุณหมอเดี๋ยวก็ได้ยามาแล้วก็ตอนนี้ก็คือใช้ทั้งปัสสาวะใหม่แล้วก็ปัสสาวะที่เก็บไว้ในการหยอดตาใช่ไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากรู้ว่ามันจะมีโทษมีประโยชน์อะไรยังไงโอเคค่ะ เข้าใจตรงกัน
ค่ะ
ค่ะมีพี่น้องจิตอาสาท่านไหนสนใจจะตอบคำถามนี้ไหมคะ ยกมือได้เลยเหมือนกันนะคะ ขอเชิญป้ามนก่อนเลยค่ะ
เจริญธรรมเมตตากับลูก คือ ฉี่ที่ลูกเก็บเอาไว้อะค่ะมันจะเป็นฤทธิ์เย็น มันจะเย็นมากยิ่งเก็บไว้นานมันก็ยิ่งเย็น
ค่ะ
ทีนี้ตาเราอะลูกพอเราใช้งานเยอะ เราเจ็บตาเยอะ พอมันร้อน ลูกต้องคิดถึงว่า เหมือนเตาไฟอะลูก ที่มันโดนน้ำพอน้ำ มาลาดลงบนเตาไฟอะ
สัญญาณหนูไม่ดี <laughs> หนูสัญญาณก่อน
ขออนุญาตคุณแม่ตานะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าบางทีถ้าสัญญาณไม่ค่อยดีนี่ปิดกล้องก็ได้แต่เปิดแต่เสียงก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะได้ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตน้อยลงจะทำให้ชัดเจนขึ้นค่ะ โอเคค่ะเชิญประมวลต่อค่ะ
แล้วตอนนี้พอหยอดอ่ะ พอหยอดมันจะยิ่งแดงยิ่งขึ้น แล้วก็ให้ลูกอ่ะหยอดซ้ำเพราะว่าความร้อนที่มันออกจากร่างกายเราอ่ะมันจะมาอยู่ที่ตา ทีนี้พอโดนกับน้ำในตัว ที่มันเย็นอ่ะ มันมีอาการว่าเจ็บเหมือนใจจะขาด แต่ว่าสำหรับป้ามนนะป้ามนใช้ขันเลยค่ะป้ามนใช้ขันแล้วก็ ก้มลงกรอกตาค่ะกรอกกับขัน พอเราทนไม่ได้เนี่ยเราก็หยุดก่อน
อ่ะ
ไว้ให้ทนได้แล้วก็ลงไปกรอกตา ในขันต่อค่ะ
อันนี้คือปัสสาวะเก่าหรือใหม่คะ
ทั้งไหม ถ้าลูกสันทัดทำเก่าได้แล้วเยี่ยมแล้วลูก เพราะว่าถ้าปัสสาวะเก่าเนี่ยมันจะมีความแสบเยอะกว่าปัสสาวะใหม่
อ๋อ
เพราะว่ามันจะเป็นฤทธิ์เย็นที่เยอะกว่าและมันจะมีคุณภาพที่มันถูกกับตัวเรา
ค่ะ
แต่ว่า
อ๋อ
ตอนที่ลูกทำแล้วมันแสบแสบมากไหมลูกทนได้ไหม
ทนได้ค่ะคือมันทนได้นะมันแสบแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หายอะค่ะ
ก็เพราะมันแสบเนี่ยความร้อนในร่างกายเราเนี่ยมันออก
ค่ะ
แล้วความเย็นในเชียค่ะลูก
อืม ค่ะ
มันจะลงไปแล้วลูกก็ก้ม ทำจนกว่ามันจะสบายอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะลูก
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ ก็เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านนะคะ ค่ะก็ประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยเวลาถ้าขับรถมากๆหรือว่าต้องเดินทางไกลอะค่ะก็จะมีอาการตาเมื่อยล้าเพราะว่าเราต้องใช้ สายตาเยอะหรือว่าทำงานคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะก็จะมีอาการเมื่อยล้าทางตาหรือว่าอักเสบเป็นบางครั้งนะคะ ทีนี้ ยาที่ชะงัดที่ตัวเองใช้ก็จะใช้เหมือนกันแต่ว่าเป็นของสดอะค่ะเป็นสมุนไพรในตัวที่เป็นสมุนไพรสดออกมาใหม่ๆเราก็ใช้เลยค่ะใช้เหมือนป้ามนก็คือว่าเราจะมีถ้วยเล็กๆอยู่ถ้วยหนึ่งอะค่ะ
นะคะ
ที่สามารถที่จะใส่ครอบตาได้เลยก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายใช้น้อยด้วย <laughs> เพราะว่าปกติถ้าสมุนไพรในตัวก็จะแบ่งสรรปันส่วนเอาไว้ใช้อย่างอื่นนะคะในแต่ละวันทีนี้พอเราใส่ในถ้วยเล็กๆแล้วเนี่ยเราก็เอาครอบไปที่ดวงตาเรานะคะแล้วก็เงยหน้าค่ะ
อืม ค่ะ
ตัวปัสสาวะที่อยู่ในก้นถ้วยเนี่ยก็จะเหมือนเป็นการหยอดตาแต่ว่าเป็นการเหมือนแช่ตาแช่มือแช่เท้าอะค่ะแต่ว่านี่เราแช่ดวงตาของเราค่ะ
อ๋อ
สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ ลืมตาจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็เย็นสบายมากขึ้น ทีนี้ฉี่สดฉี่เก่าอ่ะฉี่เก่าไม่ค่อยนิยมใช้กันเพราะว่าพี่ๆจิตอาสาจะบอกเสมอว่า มันจะแสบตาก็รู้สึกว่าเอ้ยตามันเป็นอะไรที่บอบบางอ่ะถ้าเกิดเราทนุถนอมมันได้ก็จะเป็นการที่จะใช้งานเขาได้ยาวนานนะคะก็เลยไม่เลือกที่จะใช้ตัวปัสสาวะที่ทิ้งไว้นานแล้วก็คิดว่าถ้าอะไรที่มันบอบบางหรือว่าละเอียดอ่อนเนี่ยเราควรค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะ พอเราใช้แบบนี้มานะคะอาการทางตาหายทุกครั้งเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเปลือกตาอักเสบ
ค่ะ
ตาพร่ามัว หรือเหนื่อยล้าเกี่ยวกับตานะคะ หรือแม้ว่าอาการเป็นหวัดที่มันจะออกร้อนที่ตาปวดกระบอกตาเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ
ใช้ได้ผลหมดเลยค่ะจากประสบการณ์ 7-8 ปีที่ผ่านมานะคะที่ได้ใช้มาก็เรียกว่าหายเป็นปลิดทิ้งนะคะอาจจะช้าเร็วอันนี้เราก็ไม่เร่งผลอยู่แล้วจะหายเมื่อไหร่เราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ประสบการณ์มีเท่านี้นะคะเรื่องสายตา
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมสำนึกดี จิตอาสาทุกท่านแล้วก็พี่น้องที่ร่วมรายการทุกท่านค่ะ ชื่อพรพันธ์เอสเลอค่ะ เป็นจิตอาสา แพทย์วิถีธรรมสวนป่านาบุญ6นะคะ ขณะนี้อาสาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ เป็นนักศึกษาวิชารามชั้นปีที่3ค่ะ ขอโอกาสคุณเมตตานะคะ วันนี้พี่พรขออนุญาตแบ่งปันประสบการณ์ของพี่พรเองนะคะ ที่ได้ใช้น้ำปัสสาวะ กับตัวเองค่ะ พี่พรจะมีปัญหา ตาด้านซ้ายเนี่ยค่ะ เวลาขับรถหรือว่า ทำงานหน้าจอคอมนานๆเนี่ยพี่พรจะมีอาการปวดเบ้าตามากเลยค่ะ น้ำปัสสาวะที่พี่พรใช้เนี่ยพี่พรไม่ได้ใช้น้ำปัสสาวะที่หมักหรือว่าน้ำปัสสาวะเก่าเหมือนคุณเมตตาใช้นะคะ พี่พรปวดเมื่อไรพี่พรก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ป้ายตาแล้วก็หยอดตาตอนนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กิจวัตรที่พี่พรใช้ประจำกับน้ำปัสสาวะ
ค่ะ
แล้วก็ดวงตาของพี่พรก็คือ ก่อนนอนทุกวันนะคะพี่พรก็จะดื่มน้ำปัสสาวะเป็นประจำอยู่แล้วเนาะน้ำปัสสาวะพี่พรดื่มนี่เป็นน้ำปัสสาวะสดๆเลย แล้วก็พี่พรก็จะเอาน้ำปัสสาวะสดที่เราฉี่ออกมานั่นแหละค่ะหยอดที่ดวงตานะคะพี่พรก็จะเงยหน้าขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะหยอดเอานิ้วจิ้มเนี่ยค่ะนิ้วชี้เรานี่แหละจิ้มแล้วก็หยอด
ค่ะ
ทั้งสองข้างเลยนะคะส่วนใหญ่พี่พรจะปวดด้านซ้าย แต่ว่าพี่พรก็จะหยอดทั้งสองข้างเพื่อที่จะให้เขา
ค่ะ
balance กันนะคะ
อ๋อค่ะ
พอหยอดเสร็จพี่พรก็จะเงยหน้าไว้ประมาณสักพักแล้วก็กลิ้งตาไปกลิ้งตามาด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยค่ะกลิ้งอยู่เนี้ยนะคะ แล้วก็พอน้ำเขาเริ่มไหลออกด้านข้างขอบตาแล้วก็หยอดน้ำปัสสาวะเข้าไปใหม่อย่างเงี้ยค่ะ พี่พรก็จะทำทุกวันทีนี้เราก็ไปนอนใช่ไหมคะพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยขี้ตาเขาก็จะมาเอ่อกันเนี่ยค่ะบางทีลืมตาไม่ได้เลยนะคะยิ่งตาด้านซ้ายที่เรามีอาการเจ็บปวดเนี่ยค่ะเบ้าตาเนี่ยค่ะขี้ตาจะติดไปหมดเลยค่ะมันจะแบบมันจะแห้งมันจะเจ็บมากคือแบบขี้ตามันติดกับขนตาเราใช่ไหมคะเราต้องใช้น้ำลูบออกเนี่ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้อาการปวดน่ะมันก็หายไปนะคะคือพี่พรจะทำเมื่อมีอาการที่ไม่สบายพี่พรก็จะหยอดทันทีโดยใช้น้ำปัสสาวะสด ค่ะอันนี้ก็คือจะขออนุญาตแบ่งปันคุณเมตตานะคะลองไปปฏิบัติดูค่ะ อาจจะใช้ลองก็คือเราสะดวกเมื่อไรแล้วก็ใช้เมื่อนั้นนะคะตามที่คุณเมตตาสะดวกใช้อะไรที่มันถูกกับเราแล้วมันหายเนี่ยเราก็ลองไป
จ้า
ค่ะขอบพระคุณนะคะที่ให้โอกาสแบ่งปันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณพี่พรเช่นกันค่ะ ต่อไปขอเชิญปิ่นค่ะ
ค่ะเจริญธรรมนะคะเจริญธรรมคุณเมตตานะคะก็จริงๆหลายท่านก็แลกเปลี่ยนมาค่อนข้างจะละเอียดแล้วนะคะหลายๆมุมแล้วทั้งปัสสาวะใหม่ปัสสาวะเก่าหรือว่าที่เราเรียกกันว่าพุทธโอสถหรือสมุนไพรในตัวเนาะ ก็จริงๆแล้วจิตอาสาหรือว่านักศึกษาวิชารามเนี่ยเรียกได้ว่าแทบทั้งหมดท่านจะลองมากันทั้งนั้น ถ้าเป็นหมอดูแลตัวเองเราก็ต้องดูว่าอันไหนที่ดีกับเราอันไหนที่จะดูแลตัวเองได้อะไรที่จะทำให้เราพึ่งตนได้ใช่ไหมคะทีนี้ปิ่นก็เป็นคนหนึ่งนะที่ได้ใช้มากใช้บ่อยมากเลยโดยเฉพาะเมื่อ1ปีที่ผ่านมาเพราะว่ามีโอกาสเข้ามาทำงานสื่อ แล้วก็ใช้คอมเยอะโดยเฉพาะตอนที่ทำคำคมอะค่ะคำคมเพชรจากใจเพชรอะไรเงี้ยคำคมสารธรรมอาจารย์อะเราจะต้องจ้องจอนานมากทีนี้มันก็จะเกินพอดีบางทีแสงไม่พอแล้วเราก็นั่งเพลินอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีอาการระคายเคืองตาปวดตาตาแห้งคันอะไรพวกเนี้ย ก็จะใช้พุทธโอสถนี่แหละค่ะ แล้วไอ้ที่ว่าเราจะใช้เก่าหรือว่าใหม่หรือว่าแบบไหนดีหรือว่าน้ำสกัดสมุนไพรก็ยังได้นะคะให้เราใช้เลือกใช้ไอ้ที่เราใช้แล้วรู้สึกสบายเนาะก็สำหรับตัวเองได้ลองมาทั้งหมดนะคะทั้งใหม่ทั้งเก่าก็รู้สึกว่าถ้าเป็นแบบเก่าเนี่ยมันจะเกิดการกระแทกสูงเพราะนั้นเราจะระคายจะเจ็บหรือว่าแสบแรงนะคะอาจารย์ก็ให้เรา เลือกใช้สิ่งที่สบายให้เราเป็นหมอดูแลตัวเองถ้าเราใช้แบบ เข้มข้นแบบแรงๆแล้วเราสบายเราก็เลือกใช้นะคะแต่สำหรับตัวเองรู้สึกว่ามันแรงไปเราไม่ชอบแบบ heavy แบบนั้นเราไม่ชอบรุนแรงเราชอบแบบเบาๆอะค่ะชอบแบบนุ่มนวลเพราะนั้นเราใช้พุทธโอสถที่ใหม่ๆเราจะอุ่นสบายแล้วใส่เข้าไปหรือไม่ก็วางไว้สักพักหนึ่งให้มันความร้อนหรือว่าความอุ่น นั้นหายไปแล้วเราก็มาใช้ก็จะเป็นอะไรที่เย็นขึ้นนะคะก็จะสบายอีกแบบนึงถ้าเราร้อนมากเราก็อาจจะปล่อยให้เขาอุ่นลง หายอุ่นก่อนนะคะ ซึ่งระหว่างน้ำสกัดสมุนไพรปิ่นก็ใช้มาอันนั้นก็จะยังมีการกระแทกอยู่ในครั้งแรกๆที่เราหยอดไปพอหยอดไปหลายๆครั้งมันก็ความระคายเคืองไอความกระแทกของระหว่างคือมันเป็นความร้อนกับความเย็นวิ่งเข้าหากันอย่างที่อาจารย์ท่านได้บรรยายตามหลักวิทยาศาสตร์อะค่ะมันก็จะเกิดปฏิกิริยาใช่ไหมคะพอในตาเราความร้อนลดลงเนี่ยปฏิกิริยามันก็จะลดลงตามไปด้วย ซึ่งรู้สึกว่าอะไรที่สบายที่สุดก็คือพุทธโอสถใช้ทุกทีก็ดีขึ้นทุกทีโดยเฉพาะเวลาเรา นานๆจ้องนานๆมันจะแห้งแล้วก็คันนะคะ แล้วทีนี้ขี้ตาออกด้วยอะไรเงี้ย แล้วพอเราเผลอไปขยี้เนี่ยนะพอเราหยอดเข้าไปเนี่ยมันจะแสบด้วยเพราะว่ามันอักเสบใช่ไหมคะ ตรงนั้นอ่ะบริเวณอะไรตรงที่แถวแถวตาเราเนี่ยมันก็จะเกิดการอักเสบแล้วเราใส่เข้าไปแต่ว่ามันจะหายเร็วถ้าเราหยอดถ้าเราไม่หยอดก็ยิ่งหายช้าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แต่ละท่านก็พิสูจน์ดูเนาะอันไหนที่เราทำแล้วดีก็ใช้แบบนั้นเลือกใช้สิ่งที่สบายค่ะประมาณในสิ่งที่สบายค่ะ แล้วเปลี่ยนเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณปิ่นนะคะพี่จิ๋วยกมือด้วย เชิญพี่จิ๋วค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอโอกาสสั้นๆนะคะจริงๆเนี่ยพี่น้องทุกท่านได้ตอบมาหมดแล้วแต่ขอจิ๋วขออนุญาตเสริมคุณเมตตาเรื่องของใจค่ะเพราะว่าใจเนี่ยเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงแล้วก็เพิ่มศีลน้ำปัสสาวะก็จะมีประสิทธิภาพนะคะคือแต่ก่อนเนี่ยคือจิ๋วมีปัญหาเรื่องทุกโรคเลยแต่ว่าที่ดวงตาเนี่ยจะมีข้างซ้ายมาตลอด แต่ถ้าเราไม่ได้สำนึกว่าเราเคยไปทำอะไรมาน่ะมันไม่หายเลยนะ แต่ปรากฏว่าถ้าเราสำนึกว่าโอ้โหตอนเล็กๆเราไปจิ้มตาปูอ่ะ จิ้มข้างซ้ายด้วยแล้วข้างซ้ายนี่ก็จะมีเป็นตาขึ้นเลือดประจำเลยเพราะตอนเด็กๆเราเคยไม่ได้เคยรับรู้ว่าวิธีฆ่าปูมันเป็นยังไงเห็นเขาบอกว่ามันไม่มีเลือดเอาตะเกียบไปจิ้มเลยจิ้มลูกตามันนั่นเป็นวิธีที่ดีที่สุด โอ้ เรามาสำนึกได้ตอนที่ว่าเราโตมาเนี่ยคือตาข้างซ้ายมีปัญหาตลอดก็เลยจะบอกคุณเมตตานิดนึงว่าถ้าเรารู้สึกสำนึกผิดยอมรับผิด เราก็ขอโทษขออโหสิกรรมแล้วก็ตั้งใจที่จะหยุดว่าไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีอันนั้นอีกแล้ว มันจะหายขาดเลยจากนั้นที่เราได้สำนึกอ่ะพี่ก็ไม่ตาแดงอีกเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะช่วยระบายพิษมากๆแต่ว่ามันก็จะมีมาอีกนะเพราะวิบากมันจะมีดีร้ายอกุศลกุศลเนี่ยมันจะมาตลอดถ้ามันแดงขึ้นมาโอ้โหแสดงว่ามันมาที่จุดอ่อนเราเลยนะพี่หายได้ด้วยการสวนล้างลำไส้ก็มีนะคะ ใช้น้ำปัสสาวะนี่แหละเพราะว่าเขาจะดึงความร้อนออกจากที่ดวงตาเราเลยค่ะแต่เรื่องของน้ำปัสสาวะมาล้างตาเลยเนี่ยเหมือนกับพี่น้องทุกท่านเลยแนะนำว่าใช้แบบสดอุ่นๆนั่นแหละสบายดีที่สุดขอบคุณค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่จิ๋วคะปิ่นเพิ่มนิดนึงค่ะคือการที่เรารับประทานอาหารไม่สมดุลร้อนเย็นก็ทำให้
ใช่
มีอาการเหมือนกันแล้วก็ขี้ตาอะไรก็ออกมาด้วยนะคะสังเกตได้คือร่างกายเขาจะเตือนเราเนาะว่าเอ้ยตอนนี้เราไม่พอดีนะอะไรเงี้ยค่ะแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ถูกต้อง ถูก ใช่
ค่ะขอบคุณพี่น้องทุกท่านค่ะคุณแม่ตาคะได้รับคำตอบที่ พอเพียงพอไหมคะ
พอค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวก็มาแลกเปลี่ยนกันนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงหรือถ้ามีปัญหาเพิ่มเติมก็มาถามได้ในครั้งต่อๆไปค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะน้องก้อยค่ะ